สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกๆท่านนะครับอ่ามือนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกครับมีทั้งหมดสองโคมครับพี่น้องครับอ้วนๆแบบนี้ทั้งสองโคมนะครับเป็นคอกงัวของป้าแดงครับสวัสดีครับป้าแดงครับ ครับเจ้าของงัวอยู่หลังงัวครับพี่น้องครับมือนี้กาพี่จ่าอธิบายให้ฟังคือเก่านะครับอ่ะเสียงป้าแดงอาจจะคอยแน่นะครับพิกัดของงัวป้าแดงครับอยู่บ้านอ่าหัวเหลือมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับโคมนี่เปิดเศร้าเก่าพี่น้องโคมแรกโคมที่สองโคมใหญ่เปิดสามสิบห้าครับพี่น้องราคาก็รวมส่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับเดี๋ยวกสิเบิงแต่ละชุดแต่ละโคมน้ำกันครับพี่น้องมาอาจจะคำแน่มือนี่บ่ายสามโมงนะป่าเนาะเอาโคมแรกเลยครับพี่น้องโคมแรกนี่ผู้ใดเร็วได้เด้อพี่น้องแม่อ้วนลูกอ้วนนะครับโคมแรกเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับลูกไว้สี่เดือนกว่าๆครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบนะครับโคมที่หนึ่งนี่โคมแรกนี่ป้าแดงเพิ่นห้องไว้สองหมื่นเก้าพันเองได้พี่น้อง สองหมื่นเก้าเองนะครับต่อรองได้ครับพี่น้อง สดแห้งพี่น้องเป็นว่าลูกแรกนะป่ะเนาะ แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับลูกไว้สี่เดือนกว่าแม่ยังไม่ได้ผสมมันบ่ครับ ลูกแม่อ้วนอ้วนพี่น้องนี่ครับแม่ขีบหูดำจมูกดำนี่ลูกสาวเพิ่นอ้วน อ้วนแห้งโคมนี่ เศร้าเก่าพี่น้องต่อรองได้ครับทุกร้อนประกันให้สิบห้ามือครับเอาเป็นโคมแรกโคมที่สองคล้ายๆกันแต่ว่าแม่ต้นใหญ่ลูกแดงกว่านี้ต้นเปิดสามหาผู้อยู่ด้านหลังนะครับอ่ะเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับพ่วงหางดำทั้งแม่ทั้งลูกสองหมื่นเก้าพันครับ ราคานี่ส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบกิโลครับพี่น้อง พี่จาแนะนำเด้อน่าซื้อเด้อโคมนี่ <laughs> อ้วนเนาะป่าเนาะ อ้วนแล้วก็สมบูรณ์พี่น้องบุตรนะ เอ้ยเนื้อหนัง สองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับป้าแดงเพิ่นกับแบ่งปันมาอยู่แถวบ้านนี่นะครับพี่น้องผมยังเงิดอยู่เพิ่นซื้อบ่ได้จังได้ราคาซักสองพี่น้องไอ้เบิ่งพุ่นแม่อ้วนคือหยังนี่ อ่ะเครื่องดำ นุ่มดีครับนุ่มสีเต่าพ่วงหางดำครับ แม่อ้วนสมบูรณ์ดีนะครับพ่อแม่อ้วนแล้วลูกก็สมบูรณ์นะครับ เอา มาบ่ายสามโมงแดดออก ช่วงเช้ามือนี้ฝนตก บ่ได้ไปไสละ อ่ะนี่ครับพี่น้อง สองหมื่นเก้าครับโคมแรกครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบเป็นงอลูกแรกครับลูกเพศเมียครับพี่น้องมึงเนื้อหนังเพิ่น นอกตั้งโจโก้เลยเนาะป่าเนาะพ่นเจ้าของงัวจักไปหามาทั้งเดโอ้ยมางามนะโคมนี่เศร้าเก่าพี่น้องรักสอง หนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับลูกเพิ่นคลิปหูดำจมูกดำใส่คุ้มไว้ยังว่าท่านสนเข้านะครับนี่แม่เพิ่นฟังนี่ นะครับ บรรยากาศบ่ายสามโมง เนื้อหนังดีแห้งนะครับพี่น้องซื้อไปพี่น้องไม่ต้องเพี้ยนยากเลยโคมนี่ อ้วนให้แล้ว แล้วก็สดพร้อมนะครับวิตามินอีหยังนะครับอ่ะเล็บกว่าเท่าปกติดี ลูกตัวเมีย นะครับสองเก้า ราคาห้อง นะครับต่อรองได้ ค่าราคานี่พี่น้องบ่ซื้อนะจะซื้อแบบใดไปเลี้ยงแล้วเนี่ยว่าพอดีเลี้ยงวะเนี่ยนะครับเพราะว่าลูกงามแม่อ้วนแล้วก็ลูกแรกพร้อมนะครับ นี่เครื่องอ่ะโคนหางเปเลดเป็ดครับลูกสาวเพิ่น พวงหางดำนะครับนี่แม่เพิ่น สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบงอลูกแรกครับ เป็นชุดแรก นะครับชุดที่สองไงว่ามันแฝด แต่ <laughs> มันตัวใหญ่ตัวสามห้า อ่ะส่งฟรีกันร้อยห้าสิบกิโล นะครับ อ่ะเบิ่งในไหลนี่เบิ่งความอ้วนเพิ่น เออขยับลูกขยับนั่นละ แม่ลูกลูกตัวแม่ นะครับ เอาผู้ใดหางัวแม่ลูกนะครับแนะนำพี่จ้าแนะนำ ซื้อไปบ่ผิดหวังโคมนี่โคมที่สองก็งามลูกตัวแห้งหนา เพิ่นใส่คุ้มไว้มาป้าเนี่ย
จ้ะ
โอ้ยเนื้อหนังดีเนาะ อ่ะเล็บกว่าเท่าครับปกติดีห้องหลังไปแก่เลยครับแก่ลูกแก่แม่ให้มันย่างไปเลยเพิ่นจะไปหาไอ้ง้อหน่อยอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่นติดกัน อ่ะต่อไปนะครับไปเบิง โคมที่สองนะครับโคมแรกเศร้าเก่าพี่น้อง ผู้ใดเร็วได้นะครับโคมนี่มักเพิ่นอ้วนพี่น้องเอ๋ยลูกก็ดีพร้อม อ่ะต่อไปเบิงโคมที่สองนะครับ โคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับแม่โตใหญ่ครับสูงร้อยสี่สิบแปดเป็นงัวลูกแรกครับลูกไว้สามเดือนกว่านะครับโคมนี่เปิดไว้อ่าสามหมื่นห้าพี่น้องสามหมื่นห้าพันเพราะว่าแม่ตัวใหญ่นะครับพี่น้องแม่สูงร้อยสี่สิบแปดครับประกันกินเก่งให้พร้อมป้าแดงเพิ่นว่าอยู่กับป้าเพิ่นก็น่าสิว่าสองสามอาทิตย์แล้วเนาะป้าเนาะ กินเก่งเก่งครับพี่น้องครับอ้าวลูกไว้สามเดือนกว่าลูกแดงเข้มครับหนังหนาดี นี่ครับ นี่แม่เพิ่นคีบหูดำจมูกดำใหญ่เด้อพี่น้องร้อยสี่สิบแปดงอลูกแรกนะครับอนาคตร้อยห้าสิบปยูนะครับผู้หลังงอลูกสองลูกสามเราพอดีใหญ่เต็มที่
รับประกันความกินเก่งโลด
รับประกันความกินเก่งป้าแดงว่ามีการประกันกินเก่งพอเนี่ยเล่มโพดเล่มเหลือ อ่ะลูกเพิ่นโค่นหางเปเลดเป็ดครับพ่วงหางดำแดงเข้มนะครับทกถอนประกันให้ครับ อ่ะสิบห้าหมื่นส่งฟรีกันร้อยห้าสิบกิโลครับสามสิบห้า แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบแปด เป็นงวดลูกแหลกครับแม่ก็ยังไม่ผสมนะครับลูกเพิ่นใส่คุ้มไหวคลิปหูดำจมูกดำนะครับเขายังมันเห็ดพี่น้องล่องหลังมีแล้วนะครับลูกค่อนข้างจะอ้วนดี อ่ะแม่เพิ่นนุ่มสีเต่าครับเล็บอ่ะขอเท้าปกตินะครับเครื่องบด รับเงาดิ ใหญ่เด้อพี่น้องใหญ่ ลักสาม นี่ครับเครื่องดำพ่วงหางดำโอ้น้ำนมเพิ่นดีตัวนี่ แต่ว่าลูกเพิ่นอ้วน ลูกสาวเพิ่น เขาเจ้านายสมหลอดไหมเด้อพี่น้อง ลูกงามๆนี่ครับหนังนาดีแห้ง เขาก็ว่าได้ขึ้นอยู่เนาะ
จ้ะ
ว่ามันที่เขาสั่นขึ้นแม่นี่แหละ นะครับซื้อไปก็สามารถคุดเขาได้เลยพี่น้องนี่แม่เพิ่นเขานี่น้อยเขาสั่น นี่ครับลูกเพิ่นอ้วนนะครับตกถอนประกันให้เด้อโคมนี่สามสิบห้า เป็นโคมที่สองครับหรือพี่น้องพ่อมีเงิน อ่าเหมาไปเลยก็ได้ครับสองโคมนี่ผมมาราคาหนาซื้อทั้งสองโคมครับโคมหนึ่งกับเศร้าเก่าโคมหนึ่งสามสิบห้านะครับพาไปน้ำกันกับค่ารถค่าลากก็สิเบาลงนะครับบรรยากาศสามโมงกว่าๆมื้อนี้นะครับอ่ะพี่น้องเบื้องหลังลูกเพิ่นเบื้องความอ้วน นะครับงัวลูกเพิ่นอ้วนเพราะว่าน้ำนมแม่เพิ่นดี นะครับสมบูรณ์พร้อมนะครับแม่เพิ่นเด้อ สิกินแล้วอย่าฟ้าวกินป้าดึงขึ้นมาก่อน เล่มคักเล่มเนี่ยอีดีเด้อพี่น้อง <laughs> ป้าแดงมันว่าอุ้ยกินนี่โพดบ่แม่นว่าบ่ให้กินเด้ให้กินอยู่ แต่ว่าห่วยมันคนมักกินไอ้งัวมักกินนะว่าเนาะ
แม่น
สามห้า ต่อรองได้ครับพี่น้องครับเอาพิกัดกับอยู่บ้าน อ่าหัวเหลือมครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นมแม่เพิ่นกับนมดีนะครับนมซีเต้านี่ครับ อ่าลำยาวดีใหญ่ดีร้อยสี่สิบแปดความสูง นะครับนั่นบ้านป้าแดงเห็นกบลำไยอยู่นะ มาทางเห็นวัดแล้วเลี้ยวขวาครับประมาณห้าร้อยเมตรเด้อ มาบ่ถือกับกด จี พี เอส มาวัดบ้านห้วยเหลือมโลดนะครับ นี่เอา เอาปนมาอีกลุง เอาปนมาอีกนะโซ่ความงามมา สามหมื่นห้าพันครับพี่น้องโคมที่สองครับมากถึกใจโคมใดนะครับโทรมาหาป้าแดงได้นะครับอ่ะ Facebook เดี๋ยวพี่จาขึ้นให้ครับห้องไปเศร้าเก่ากับอ่าสามหมื่นห้าพันกับต่อรองได้เนาะป้าเนาะ ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเบอร์โทรพี่จาก็ใส่ให้ครับบ้านห้วยหูเหลือมเด้อโคมนี่แม่ใหญ่ลูกหนานะครับพี่น้องเมืองต่างข้อลูกเพิ่น นะครับรองหลังมีแหล่อ้วนสมบูรณ์ดีนะครับงามทั้งสองโคมครับลูกแรกทั้งสองโคมครับมือนี้กระทายถ้ำประมาณบ่ายสามโมงนะครับทายแล้วก็เกือบสี่โมงนะครับจังหน่อยก็พี่จาก็จะลงคลิปให้นะครับมักถึกใจตัวใดก็โทรหาป้าแดงได้ครับหรือเบิ่งบ่คักจังไดพี่น้องก็ขี่รถมาเบิ่งเอาอยู่หาคอกเด้อ นะครับก็จะมีเสียงพี่จาเป็นหลักนะครับช่วงนี้ก็บ่ได้ใส่ไมค์ให้นะครับเอา งามๆจังซี่ล่ะนะครับ สามสิบห้าปะจูงไม่ได้ครับปะให้มันกินหญ้าเลย กินดีดีเด้อพี่น้องเด้อคมนี่เด้อ แม่ตัวใหญ่แห้ง นะครับใจลูกถือว่าโอเคเลย แดงเข้มๆเลย อ่ะคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ